สวัสดีครับผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับกลับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับ แน่นอนครับวันนี้ผมกลับมาอยู่กับแบรนด์ OSUKA Power Tool อีกเช่นเคยนะฮะ ตัวนี้เป็นไขควงกระแทกไร้สายรุ่น OCID แปดสองสอง U D หนึ่ง ครับ D หนึ่ง นี่แน่นอนฮะเป็นตัวเต็มนะฮะก็จะมีแบตเตอรี่ สอง แอมป์ อาวร์ หนึ่ง ก้อน และแท่นชาร์จ หนึ่ง แท่นครับ ตัวนี้นะฮะไฮไลท์จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ แปดสองสอง U U นี่นะฮะย่อมาจากอัปเกรด แน่นอนครับตัวนี้มีการอัปเกรด Improve พัฒนาและปรับปรุงจากตัว แปดสองสอง ตัวเดิมนะฮะได้ดีทีเดียวเลยนะครับ อันดับแรกเลยคือตัวนี้ฮะไกกดนะฮะคุมรอบได้ดีเสถียรสุดเลยนะครับ และรอบช้าสุดจะทำได้แค่เพียง ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม โอ้โห ผมบอกเลยนะ ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นี่มันเป็นอะไรที่ช้ามากๆเลยนะฮะสำหรับไขควงกระแทก แรงบิดยังคงเดิมนะฮะ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านนะครับ ตัวสั้นนะฮะ หนึ่งร้อยสี่ มิลลิเมตร และตัวนี้ที่เพิ่มมานะครับก็คือมี tap mode เพิ่มมาด้วยนะฮะ เป็นโหมดขันจังหวะสั้นเจาะนำได้แม่นนะฮะ ขันถอดน็อตเสียได้ง่ายนะฮะ มันก็อย่างที่ผมเคยรีวิวไปตัว แปดสองหนึ่ง ยู นะฮะ มันจะแบบตึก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 โอ้โห โหมดนี้ผมบอกเลยฮือฮามากครับ และที่สำคัญตัวนี้มี AI อยู่แล้วนะฮะ แปดสองสอง เดิมก็มี AI แต่ตัวนี้นะครับผ่านการ fine tuning นะฮะมาดีขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเดิม แปดสองสอง เราต้องยอมรับนิดนึง เวลาการใช้งานมันยังมีอาการวูบวาบอยู่นะฮะในตัว แปดสองสอง บางทีเราจะกดเบาๆนะฮะ มันไม่เบา มันเร่งเอง ทางแบรนด์ OSUKA ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ ได้ทำการไป อาร์ แอนด์ ดี Research นะครับ Development นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเก็บความคิดเห็นนะครับจากผู้ใช้งานจริงทั้งหมดจากช่างที่ผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสาย DIY หรือสายช่างอาชีพนะฮะ แล้วก็มาวิเคราะห์ analyze นะครับว่าเอ๊ะเราจะต้องปรับปรุงตรงไหนเพื่อที่จะตอบโจทย์คนไทยมากที่สุดนั่นเองนะฮะ ก็ในส่วนนี้ก็ได้ออกมาเป็นตัว แปดสองสอง ยู ตัวนี้แน่นอนครับ และตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังกล่องของเขานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็โดยรวมนะฮะอินโฟกราฟิกที่เป็นรูปแบบนี้จะไม่ได้ค่อยแตกต่างจากตัวเดิมสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ตัวนี้ฮะหัวจับดอกก็ยังเป็นคงเดิมนะครับ เป็นหัว hex หกเหลี่ยมนะครับหนึ่งทับสี่นิ้วหรือว่า หกจุดสามห้า มิลนะครับ มอเตอร์เป็น brushless นะฮะ ความเร็วรอบนะครับ no load speed นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อยห้าสิบ และ สามพันห้าร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ อัตราการกระแทกหรือว่า impact rate นี่นะฮะจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยแปดสิบ สามพันห้าร้อยห้าสิบ และสูงสุดที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ พี เอ็ม ครับจำนวนโหมดนะฮะก็จะมีโหมดเจาะไม้เจาะเหล็กบางเจาะเหล็กหนานะฮะโหมดกันน็อตตกนี่นะครับแล้วก็ AI โหมดแล้วก็โหมดขันจังหวะสั้นที่เพิ่มมาตัวนี้นะฮะหรือที่เรียกว่า tap mode นั่นเองนะครับตัวเปล่านี่นะฮะไม่ถึง หนึ่งกิโลนะ ศูนย์จุดเก้าสาม กิโลกรัมนะครับถ้ารวมแบตเตอรี่ สอง แอมป์ อาวร์ เข้าไปเนี่ยจะอยู่แค่เพียง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมคือเบามากๆครับผมถือกล่องเข้ามานี่ยังเบามากๆเลยแล้วแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นะครับแน่นอนครับใช้ได้ตั้งแต่ สอง แอมป์ อาวร์ จนไปสุดที่ Supreme Power สิบห้า แอมป์ อาวร์ เลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดกล่องดูด้านในเลยดีกว่าเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นนั้นนะฮะอยากให้ดูด้านข้างกล่องนิดนึงนะฮะตัวยี่ห้อของเขาที่เป็นภาษาไทยนะครับเขาจะเขียนว่า OSUKA แล้วนะฮะในส่วนนี้เลิกเถียงกันได้แล้วนะครับว่าจะเป็นโอซาลิกะหรือว่า OSUKA นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันอีกต่อไปเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถลงทะเบียนรับประกันนะครับโดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับ แกะดูกันเลยครับ ในเรื่องของกล่องนะฮะก็จะเป็นรูปแบบใหม่กันทั้งหมดแล้วนะฮะกล่องก็จะเป็นรูปแบบนี้สวยๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเขียนเป็นสติกเกอร์เอาไว้นะครับไขควงกระแทกไร้สายนะฮะแล้วก็ด้านบนกล่องตัวนี้จะสามารถ stack ได้นะครับก็คือเอากล่องรุ่นเดียวกับเขาอะตัวนี้นะฮะมาซ้อน stack นะครับโดยการซ้อนก็เปิดตรงนี้ออกมานะครับพอเราซ้อนวางไปปุ๊บก็ล็อกแค่นั้นเองครับง่ายๆและด้านหน้าตรงนี้นะฮะยังสามารถใส่พวกสกรูน็อตดอกไขควงหรือว่าดอกสว่านต่างๆได้เลยนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วเรื่องกล่องนะครับพลาสติกเป็น พี พี นะฮะโพลีโพไพลีนนะครับแข็งแรงเหนียวและทนทานแน่นอนครับ งามๆเลยฮะท่านผู้ชม เป็นคู่มือการใช้งาน OCID แปดสองสอง ยู สามารถสแกนดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นได้นะครับ อินโฟกราฟิกแบบนี้เลยพิมพ์สีสวยๆนะฮะกระดาษมันนะฮะโอเคเลยแจ่มมากๆ และแน่นอนครับตัวนี้ก็จะมีดอกไขควงแถมเป็นสองหัวแบบนี้นะ แล้วตัวนี้ครับที่ชาร์จแบตเตอรี่ของเขาเป็นแบบแท่นแบบนี้นะรูปทรงคุ้นเคยเหมือนเดิมครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์นะฮะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของเขาแน่นอนครับเป็นรุ่น Ultracell Plus ยี่สิบ โวลต์นะฮะก็จะมีตัวมอกเรียบร้อยนะฮะสามารถสแกนดูรายละเอียดมอกได้นะครับแล้วก็มี serial number นะครับตัวนี้ล็อตผลิตเป็นของเดือนเจ็ดนะฮะปีสองห้านั่นเองนะครับและตัวนี้ครับพระเอกของเราก็คือตัวเครื่องนั่นเองเอาละฮะเรามาว่ากันที่วัสดุและ material ของตัว แปดสองสอง ยู ตัวนี้เลยนะฮะแน่นอนครับรูปทรงยังเหมือนเดิมนะฮะความยาวจากหัวเครื่องสู่ท้ายเครื่องเนี่ยยังหนึ่งร้อยสี่มิลลิเมตรคงเดิมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะเป็นไขควงกระแทกที่อยู่ในโหมดดีไซน์ compact เหมือนเดิมครับผมบอกเลยนะมันสั้นกระทัดรัดมากๆครับโอ้มันดูมินิมอลมากๆฮะชอบนะอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลามันทำงานในที่แคบๆนะฮะมันจะค่อนข้างดีเลยมันไม่เทอะทะครับแน่นอนครับตัว body ทั้งหมดนะครับ พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ แล้วก็เป็น ที พี ยู สีเทาแบบนี้หนึบๆสวยงามเหมือนเดิมครับตัว body นะผมมองว่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่นะฮะแต่ในเรื่องของงานประกอบเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะประกอบดีมากแทบไม่เห็นรอยเลยนะฮะประกบได้สนิทเนียนดีมากๆครับแล้วก็ยาง ที พี ยู นะฮะตัว texture ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ฮะจะเป็นทรงลายเหมือนประมาณข้าวหลามตัดนะฮะแล้วก็ตัดสลับ texture สลับกันไปแบบนี้สวยงามดูมีกิมมิคไม่เลี่ยนครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้เป็นพลาสติก พี เอ หก นะฮะที่ว่าปั๊มนูนขึ้นมาเป็นคำว่า Brushless นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะตัวตะขอ clip belt คล้องเข็มขัดเนี่ยเขาจะใส่มาให้จากโรงงานเลยนะแล้วก็จะมีตีตาคำว่า OSUKA ด้วยนะ custom มาโดยเฉพาะเลยแล้วเวลาใส่ไม่ติดแบตเตอรี่นะตรงนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ นี่นะ เห็นไหมมันจะมี gap ช่องว่างอยู่นะครับไม่ติดไม่สีไม่โดนอะไรทั้งสิ้นสบายๆครับแล้วก็ในเรื่องของช่องระบายอากาศของบอร์ดวงจร เอ็ม ซี ยู ของเขาก็จะมีใหญ่ๆด้านล่างสี่รูประมาณนี้เลยทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ฐานแบตเตอรี่ครับจะมีการให้ตัวได้หน่อยนึงนะฮะจะไม่ได้ stick แน่นจนเกินไปเวลาเราใช้งานโหมดกระแทกมันจะมีการสั่นสะเทือนนะฮะและอีกจุดหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนมองข้ามอันนี้เขาใส่เป็นสีดำมันเลยดูกลืนๆไปนิดนึงนะฮะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอ่ะนี่ฮะตรงนี้นะครับที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่หนึ่งอันแล้วด้านล่างอันนี้อีกหนึ่งอันตัวนี้มันจะเป็นเหมือนยางครับเพื่อเอาไว้เวลาเกิดการสั่นสะเทือนเนี่ยไอตัวยางเนี่ยมันจะ absorb เอาไว้ก่อนมันจะไม่ได้เข้ามาที่ body โดยตรงนะฮะในส่วนเรื่องของ body ก็โอเคสวยงามเหมือนเดิมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ว้าวและเปลี่ยนเลยคือสวิตช์ตรงนี้ครับโอ้มันแน่นดีมากเลยแน่นในที่นี้คือไม่ใช่ว่ากดยากนะฮะแต่คือมันกระชับมันไม่ได้แบบก็แก๊กก็แก๊กให้ตัวได้ประมาณนั้นครับมันดูแบบโอเคเลยอ่ะดูดิ อืมเห็นไหมไม่ค่อยแบบงอกแงกงอกแงกอ่ะแล้วก็เรื่องสวิตช์ครับผมบอกเลยตัวนี้โคตรนุ่มอ่ะสวิตช์เขานุ่มมากๆฮะคือไม่ได้กดแล้วแบบโอ้โหต้องออกแรงที่นิ้วเยอะอันนี้คือสบายๆเลยเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราจะต้องการคุมรอบให้ช้าๆนะฮะตรงเนี้ยมันจะมีการลื่นไหลมัน flow ดีฮะมันแบบกดแล้วมันไม่แบบกึกกึกกักกักนะฮะส่วนนี้สวิตช์ก็มีการปรับปรุงในจุดนี้มาด้วยนะฮะแล้วก็ด้านล่างโหมดตัวนี้ก็ยังคงเดิมครับคล้ายๆเดิมเลยนะฮะมีคำว่า เอ ไอ มีไฟแสดงสถานะโหมดนะครับมีการปรับความแรงมีการปรับโหมดต่างๆนะฮะแล้วก็ด้านหน้าฮะตรงนี้จะมีไฟ แอล อี ดี หนึ่งดวงก็สว่างคงเดิมครับแล้วก็ยังสามารถเปิดปิดไฟได้เช่นเดิมครับถัดมาด้านหลังมอเตอร์ฮะตรงนี้จะเขียนคำว่า Super Motor นะฮะตัวนี้ก็คือมีความแรงที่ดีนะฮะแต่ว่าประหยัดพลังงานนะฮะแล้วถัดมาด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัวโลโก้แบรนด์ของเขาเป็นปั๊มนูนนะฮะ OSUKA นะฮะสวยๆทำสีเหลืองมาตัดสลับกับ body สีดำแล้วก็รูระบายอากาศของมอเตอร์นะครับหนึ่ง สอง แล้วก็สามด้านนี้ครับใหญ่ๆเลยแล้วก็มาด้านบนนะฮะไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ยังมีรูระบายอากาศนะครับด้านบนตรงนี้นะฮะอีกสองรูใหญ่ๆเลยนะครับเท่าที่ดูตัวมอเตอร์มีการเปลี่ยนจากตัวแปดสองสองธรรมดานะฮะเพราะว่าตัวแปดสองสองธรรมดาเนี่ยผมไม่เห็นว่ามีเหมือนอะไรที่ขดลวดทองแดงตรงนี้สักเท่าไหร่นะในส่วนนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันจะมีประมาณนี้นะฮะแล้วมาอีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็น nameplate ของเขาครับ OCID แปดสองสอง ยู นะฮะแล้วก็ serial number ในการลงทะเบียนรับประกันฮะถัดมาที่ด้านหน้าฮะตรงหัวกะโหลกเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมสีเงินนะครับเป็นเกล็ด glitter แบบนี้สวยๆเลยฮะแล้วก็หัวจับดอกเป็นแบบสวมเร็วนะนี่ครับใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็กดแต่เวลาเราถอดออกนะครับอาจจะยังไม่ได้มีสปริงเด้งออกมานะครับต้องดึงแล้วก็เรื่องสายคล้องมือก็จะมีโลโก้แบบนี้มาให้เลยนะครับมีการสกรีนให้สวยๆเลยครับแต่ก็คล้องมือผมไม่ได้อยู่ดีมือผมใหญ่นะก็ใส่ได้ประมาณสี่นิ้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องการเปิดปิดไฟก่อนโดยการกดปุ่ม เอ ไอ ตรงนี้นะครับค้างเอาไว้ มันก็จะปิดครับแต่เวลาจะเปิดก็กดค้างอีกทีหนึ่งนะฮะ โหมดการใช้งานถ้าเป็นกด เอ ไอ นะครับก็จะเป็นขึ้นสีออกฟ้าๆแบบนี้นะฮะ แน่นอนครับปรับอะไรไม่ได้ทุกอย่างออโต้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งเรากดเบาๆมันก็จะไปแรงให้เลยนะครับแต่ไม่มีวูบวาบแล้วนะ เอ ไอ นะอันนี้ผมลองแค่รอบเปล่านะเดี๋ยวเราต้องไปลองใช้งานจริงอีกทีว่ามันจะยังมีวูบวาบอยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยแต่เท่าที่ดูมันไม่วูบไม่วาบแล้วนะ เอ ไอ เขาเนี่ยค่อนข้างเสถียรเลยเห็นไหมแล้วพอกดตรงนี้ครับเป็นสีเขียวนะฮะก็จะเป็นโหมดความแรงปกติเราก็เลือกได้เลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ลองฟังที่เกียร์หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เกียร์สองครับ โอ้เรื่องวีดแล้วนะฮะเกียร์สามครับ โอ้โคตรจัดจ้าเลยฮะเกียร์สี่ครับ โอ้ แล้วพอมาตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มโหมดด้านบนตรงนี้นะฮะสีแดงเรากดไปมันจะเป็นออกสีน้ำเงินครับก็คือตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นโหมดเจาะไม้นะครับก็คือจะไขด้วยความเร็วช้าๆนะฮะแล้วก็ค่อยๆปรับความเร็วขึ้นโดยประมาณนะฮะกดอีกทีจะเป็นโหมดเจาะเหล็กบางนะฮะก็คือเจาะเข้าไปโดยที่ยังไม่มีโหมดกระแทกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เจาะด้วยความเร็วสูงแล้วก็โหมดเหล็กหนาครับก็คือเจาะด้วยความเร็วสูงนะฮะพอเมื่อมันเริ่มไปได้สักระยะหนึ่งยังมีแรงต้านอยู่นะฮะระบบกระแทกอาจจะเริ่มช่วยมาทำงานแล้วก็ลดรอบความเร็วลงนะฮะเพื่อป้องกันดอกสว่านเราเนี่ยมันทื่อหรือมันเสียไวนะฮะ ประมาณนี้ครับส่วนอีกโหมดหนึ่งตัวนี้ที่เพิ่มมานะครับโหมดสี่นะฮะ tap mode ครับดู อื้อหืออย่างเนียนฮะ เฮ้ยผมว่า tap mode นี่เนียนกว่า แปดสองหนึ่ง อีกนะ เยี่ยมเลย แต่ถ้าเรากดเร็วๆมันก็ ก็เร็วนะฮะ แต่ถ้ากดช้ามันจะเป็น tap mode ให้ แล้วที่เขาบอกว่าไกคุมรอบได้เสถียรเนี่ย อันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็ ห้าสิบ รอบต่อนาทีหรือว่า ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม เนี่ยเขาวัดที่ tap mode นะฮะ ผมบอกก่อน เพราะตะกี้ผมลองคร่าวๆแล้วหลังกล้องนะ ถ้าเราไม่ได้วัดที่ tap mode นะครับ เป็นสีเขียวจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ก็ตามนะฮะ เบาสุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณร้อยกว่า เพราะฉะนั้นเรามาวัดรอบกันเลยครับ อ่ะ ไหนๆผมก็อยู่ tap mode แล้วนะ ผมวัด tap mode ให้ดูเลยนะครับว่าประมาณ ห้าสิบ จริงไหมนะฮะ Tap mode ของเขาเนี่ยจะนิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสอง อาร์ พี เอ็ม ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะ เคลมว่าต่ำสุดได้ ห้าสิบ แต่ผมวัดจริงได้ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสอง ไม่ได้มาเล่นๆครับ OSUKA แปดสองสอง ยู ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาโหมดอื่นกันบ้างครับ เป็นโหมดตัวความแรงปรับเองนะครับ เริ่มที่เบอร์หนึ่งครับ สีเขียวเบอร์หนึ่งนะครับเขาเคลมเอาไว้ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะฮะ ในส่วนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง รอบครับ แล้วก็มาต่อที่สีเขียวเบอร์สองครับ ในส่วนนี้เขาจะเคลมเอาไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ ก็ได้ไป หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวเบอร์สามครับ ตัวนี้จะเคลมเอาไว้ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะฮะ ได้ไป สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ อาร์ พี เอ็ม นะฮะ โอเค งั้นสุดท้ายครับ เบอร์สี่ ที่ความแรงสูงสุดนะฮะ ในส่วนนี้สเปคเคลมเอาไว้ สามพันห้าร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเท่าไหร่นะ แต่วีดมากเลย โอ้ ในส่วนนี้เบอร์สามนะครับ ผมได้ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อาร์ พี เอ็ม นะฮะ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยดีกว่าฮะ เอาละฮะ ในเมื่อจุดเด่นของ แปดสองสอง ยู ตัวนี้นะ มันคือ tap mode นะฮะ แล้วก็รอบที่มันสามารถ control ช้าๆ แล้วก็เสถียรนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะลองหลักๆเลยนะฮะ ก็คือ tap mode นะฮะ ที่มันเพิ่มมาใหม่ แล้วก็ลองรอบช้าๆดูนะครับ แล้วก็ลองโหมด เอ ไอ ดูว่าเสถียรจริงไหมนะฮะ เพราะว่าอย่างอื่นก็น่าจะไม่ได้แตกต่างกับ แปดสองสอง ธรรมดาที่ผมได้เคยทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งลำสกรูแบบนี้นะฮะ เนี่ยมันดีมากเลยนะ เนี่ยค่อยๆกด tap mode นะครับ เนี่ยเห็นนะ โอ้โหเยี่ยมเลยอะนะฮะ มันเป็นการตั้งลำง่ายเลย tap mode นี่เราก็ยังสามารถ control ให้มันช้าหรือว่าเร็วได้นะ โดยการที่กดเบาๆช้าสุดจะอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยฮะประมาณนี้ ก็คือไม่เกิน ห้าสิบ รอบนะฮะต่อนาทีตามที่เขาเคลมเป๊ะๆเลย แล้วถ้าเรากดตัวสวิตช์เลื่อนเข้าไปอีกนิดนึง มันก็ยังได้ประมาณนี้ครับ เห็นไหมเฟี้ยวนะ เนี่ยถ้าเรากดไปอีกนิดนึงมันก็จะเร็วละ เพราะฉะนั้น tap mode ผมมองว่าถ้าอยู่หน้างานจริงโดยการมีสกรูปักลงไปแล้วอ่ะ มันจะได้ประมาณสักสองระดับครับ ก็คือเบากับแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ครับ เนี่ยพอสกรูเริ่มลงไปนะเราก็กดเต็มที่ได้เลย นะฮะประมาณนี้แต่เนี้ยถ้ามันเต็มมันก็จะแรงไปนะฮะสกรูมันก็จะรูดผมก็จะพยายาม control ให้มันเบาๆก่อน ก็ถ้ากดเต็มแรงไปนิดนึงเนี่ยตอนแรกมันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ระดับที่สองแต่ถ้าเราปืด มันแรงครับมันเร็วเกินไปถ้าไม้มันแข็งมากๆกับตัวหัวสกรู พี เอช ทู เนี่ยมันเอาไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะปลื้ดอย่างที่ทุกท่านเห็นประมาณนั้นอีกตัวหนึ่ง นะครับตั้งลำได้ง่ายๆเลยเนี่ยอันนี้คือเบาสุด อืมเยี่ยมอ่ะ ไม่เกินห้าสิบรอบครับถ้าเป็นแบบนี้ช้ามากนะฮะตั้งลำจึ๊ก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  นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ทีนี้ลองดู เอ ไอ ดูนะครับโดยการกดปุ่ม เอ ไอ มันก็จะเป็นสีฟ้าประมาณนี้แต่เท่าที่ดูเนี่ยตัวนี้น่าจะเสถียรแล้วล่ะลองดูนะครับ เอ ไอ โอเคอยู่ ทีนี้มันจะมีอีกโหมดหนึ่งครับโหมด Reverse Self Stop นะ ลองดูนะว่าหยุดดีไหม เออใช้ได้นะและถ้าสมมุติว่าหน้างานนะครับที่ทุกท่านเจอหัวน็อตมันเริ่มบานนะฮะไขธรรมดาเอาไม่ออกเนี่ยบางทีมันต้องใช้หลักการแบบเหมือนไขควงกระแทกนะฮะที่เป็นสกรูที่ว่าเราตอกโป๊ะและบิดโป๊ะและบิดนะฮะ ตัวนี้มันก็มี tap mode ที่ทำหน้าที่ตรงนั้นนะฮะโดยการเราอยู่ที่ tap mode ขันเข้าใช่ไหมครับประมาณนี้ เราก็แค่ปรับขันออกครับมันก็ยังเป็น tap mode อยู่นะฮะเนี่ยเห็นไหม ลองดูหัวที่มันหมุนมา หมุนกลับมาแล้วนะฮะ reverse มาแล้ว ดีมากๆเลยแล้วก็น่าจะเล่นสวิตช์ได้สองระดับเหมือนขันเข้าเลยนะฮะ เบาๆก่อน เนี่ยฮะเบาๆแบบนี้ แล้วก็แรงอีกหน่อยอ่าประมาณนี้ครับถ้ากดเต็มลำเลยก็แรงเลย ประมาณนี้ tap mode ขันออกครับ เห็นไหมฮะมันจะช้ามันเหมือนจะค่อยๆเตาะออกมาเหมือนกันนะ อืม ถือว่าดีฮะโหมดพวกนี้นะหัวมันก็เริ่มจะบานๆแบบนี้แล้วประมาณนี้เลยก็คือเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเกิดจากการตอนขันเข้าอ่ะผมไปอัดเต็มแรงมันก็เลยเหมือนจะเป็นปีนออกมานะฮะทำให้หัวมันเยินๆนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโหมดนะมีให้ใช้เยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับไขควงกระแทกไร้สายตัวใหม่ล่าสุดจากทาง OSUKA นะฮะรุ่น OCID แปดสองสอง ยู ตัวนี้นะฮะที่เป็นรุ่นอัปเกรดมาจาก แปดสองสอง ธรรมดานะครับตัวนี้ผมบอกเลยนะฮะการใช้งานดีเหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างเลยนะครับแต่เพิ่มเติมก็คือตัวไกกดคุมรอบได้ดีขึ้นนะฮะ มีความเสถียรนะครับ ไม่วูบวูบวาบวาบเหมือนเคยนะฮะ แล้วก็รอบต่ำสุดเนี่ยจะได้ประมาณไม่เกิน ห้าสิบ รอบต่อนาทีนะฮะ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือ tap mode มาให้นะครับ ตัวนี้เราสามารถเตาะตัวสกรูนะครับเตาะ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 แบบนี้นะฮะ มันสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์หลากหลายมากๆ โดยเฉพาะการตั้งลำสกรูตัว พี เอช ทู หรือว่าสกรูตัวเล็กๆนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับงานติดตั้งงานขันละเอียดตัวนี้เอาอยู่เลยฮะ แล้วก็แรงบิดนะฮะยังคงเดิม สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะ แล้วก็ขนาดของตัวไขควงเขานะครับตั้งแต่หัวยันท้ายนี่นะฮะ หนึ่งร้อยสี่มิลลิเมตรก็ยังเท่าเดิมอยู่นะฮะ แล้วก็โหมด AI นะฮะที่เสถียรขึ้นนะครับ ของเดิมตัว แปดสองสอง โหมด AI ที่เวลาผมใช้งานยังมีแบบว่ามีการหยุดนิดนึงแล้วถึงจะเดินหน้าต่อนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีการหยุดนะครับ ก็คือเราไถเข้าไปเนี่ยมันก็ยิงยาวเข้าไปเลยแบบปรื๊ดเข้าไปเลยนะฮะจนจบงานเลยนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็น fine tuning ที่แบบจูนได้ละเอียดแล้วก็เสถียรจริงๆครับ แล้ววันนี้ที่ผม test ให้ดูนะครับอาจจะ test แค่ตัวเพิ่มเติมนะฮะก็คือเป็นพวก tap mode รอบช้าพวกนี้นะฮะเพราะว่ายังไงแล้วการใช้งานก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับเพิ่มเติมคือเขาอัปเกรดมาให้นั่นเองนะฮะและที่สำคัญตัวนี้นะฮะพาราเปิดมาไม่แพงเลยนะฮะตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย นิดๆเท่านั้นเองนะครับพร้อมใช้งานเลยในราคาเพียง สองพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองครับก็ถ้าใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูที่รายละเอียดคลิปได้เลยนะครับพิกัดจะอยู่ในนั้นแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ YouTube X Shopee ของผมเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ